สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นแปลงข้าวไรซ์เบอร์รี่ ปลูกแบบอินทรีย์ค่ะพี่น้อง ครูวิไลบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเลยนะคะพี่น้อง เพราะว่าเฮาปลูกมันหวานญี่ปุ่นแล้วก็มาปลูกข้าวอินทรีย์ค่ะ โดยที่บ่ได้ใส่หยังเลยค่ะ หมายความว่าไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้น ไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ็ดนาแล้วกะมาดำข้าวเลยนะคะ มาดำ เอ้ย ปลูกมันแล้วก็มาดำนาเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือเบิ่งข้าวเฮางามบักอย่างคักเลยค่ะ ข้อดีของการทำเกษตรอินทรีย์ก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าดินมันดีเนาะค่ะ ดินดี ธาตุอาหารพร้อมเนาะค่ะ ต้นข้าวเขาก็เจริญเติบโต แข็งแรง ทนต่อโรคและแมลงเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือข้อดีของการเฮ็ดอินทรีย์นะคะพี่น้อง ก็ดินเฮาสิดีปานนี้นะคะ มันก็ต้องใช้เวลาในการปรับปรุงดินเป็นเวลาหลายปีค่ะ ครูวิไลปลูกมันหวานญี่ปุ่นมาปีนี้ขึ้นปีที่ 7 ค่ะ ปีหน้าเนาะค่ะเนาะ ถือว่าดินเรานี่ได้รับการดูแลใส่ใจเนาะค่ะ แบบเป็นดินที่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีเลยค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นปุ๋ยที่เหลือจากการทำมันหวานญี่ปุ่น อยู่ในนี้ก็จะเป็นปุ๋ยรองพื้นที่เหลือจากการทำมันหวานญี่ปุ่น แล้วก็จะมีหัวมันเน่าที่เฮาบ่เก็บขึ้นเมือเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะมีพวกเครือมันหวานญี่ปุ่น ก็เน่าเป็นปุ๋ยพืชสดอยู่ในนี้เนาะค่ะ เฮ็ดให้ดินเฮาอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะ ตอนมาทำข้าวอินทรีย์นี่ เฮาแทบจะบ่ได้ ไม่แทบเลย คือไม่ได้ใส่เลยเนาะค่ะ คือดินดีอยู่แล้ว พืชเขาก็ดูแลตัวเองได้ค่ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหยังเลย ปลูกถิ่มไว้แนวนี้ละ